สวัสดีครับพบกับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำการเล่นพิณนะครับลายมโหรีอีสานนะครับผม นะครับผมสำหรับการตั้งสายนะครับก็จะตั้งในคีย์ A minor นะครับมีลามีนะครับ นะครับผม เรามาเริ่มแกะวรรคแรกเลยนะครับวรรคแรกก็จะเป็น นะครับตัวนี้จะเป็นลาโดเรมีเรโดลาโดเรลาโด นะครับ เวลาที่เราดีดนะครับก็ดีดลงก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นสลับกันนะครับจะเป็นลงขึ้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 นลงนะครับ ดูผมเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับต่อไปวรรคที่2ครับวรรคที่2จะเป็น นะครับ มันอาจจะยาวไปนะครับเราแบ่งเป็น2ห้องแรกก่อนนะครับจะเป็น เอาแค่นี้ก่อนนะครับโดลาซอนลาโดนะครับ โดลาก็ลงลงแล้วก็ลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ2ครึ่งหลังก็จะเป็น ตัวนี้นะครับโดเรมีเรซอนมีนะครับ นะครับเราจะเห็นเป็นตัวมีเอียงแล้วก็มีขีดอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ หมายความว่านะครับให้เราดีดกรอนะครับโดยใช้การกรอนะครับกรอที่ตัวมี นะครับดูใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ นะครับผมต่อไปครับในวรรคที่3นะครับ นะครับตัวนี้จะเป็น ลามีซอนมีเรโดลาโดเรมีนะครับเราจะเห็นตัวเลนะครับเป็นสีแดงคือตัวเลจะไม่ดีดนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นแค่นี้ก่อนลามีซอนมีเรโด ก็คือจะกดลงไปเฉยๆนะครับ ซอนมีเรโดตบนะครับก็คือไม่ดีด นะครับดูใหม่ช้าๆนะครับ ลามีซอนมีเรโดลาโดเรมี นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับช้าๆลามีซอนมีเรโดลาโดเรมีนะครับผม ต่อไปนะครับวรรคที่4นะครับผม ตัวนี้นะครับมีซอนลาโดลาซอนมีเรมีซอนโดเรนะครับ ตัวนี้นะครับเราอาจจะแบ่งเป็นสองห้องแรกก่อนนะครับเป็นมีซอนลาโดลาซอนมีอย่างนี้ครับก็ดีดลงก่อนนะครับลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ต่อไป2ครึ่งหลังนะก็จะเป็น เรมีซอนโดเรนะครับ ตัวเรก็กอเหมือนเดิมนะครับผมต่อไปครับวรรคที่5วรรคที่5ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับลาโดเรมีซอนมีเรมีซอนลานะครับ นะครับจะมีตัวเลไม่ดีดนะครับลองดูนะครับมีซอนมีเรมีซอนลา ตัวเลไม่ดีดนะครับกดเฉยๆนะครับตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ลาโดเรมีซอนมีเรมีซอนลานะครับผม ต่อไปวรรคที่6ครับวรรคที่6ก็จะเป็นซอนมีเรมีซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนเลนะครับตัวนี้ ตัวซอนนะครับเราดีดขึ้นก่อนซอนมีเรมีซอนลาจะเห็นว่า สองห้องแรกนะครับ ซอนมีเรมีซอนลาตัวเลเราก็กดเหมือนเดิม ไม่ กดเหมือนเดิมแต่ไม่ดีดนะครับช้าๆนะครับซอนมีเรมีซอนลานะครับผมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยซอนมีซอนลาซอนมีซอนเลนะครับ ซอนมีซอนลาซอนมีซอนเรนะครับลองเล่นต่อกันนะครับ นะครับซอนมีเรมีซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนเลนะครับ นะครับต่อไปวรรคที่7นะครับวรรคที่7โดลาโดเรมีเรมีซอนลาซอนมีเรโดนะครับ นะครับโดลาโดเรมีตรงนี้คือลงขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับตัวเลไม่ดีดนะครับโดลาโดเรมีเรมีซอนลาเห็นไหมครับตัวเลไม่ดีดกดเฉยๆนะครับ แล้วก็เราจะเห็นสีแดงอยู่นะครับที่ผมขึ้นให้นะครับโดลาโดเรมีเรมีซอนลาซอนมีเรโดนะครับผมต่อไปวรรคที่8ครับวรรคที่8ก็จะกอนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นซอนซอนมีเรมีเรโดลาโดเรลาโดนะครับผม นะครับต่อไปวรรคที่9นะครับก็เหมือนกันนะครับกับวรรคที่8จะเป็น นะครับแล้วก็ต่อไปวรรคที่10นะครับก็จะเป็นท่อนที่ส่งเข้าไปซ้ำนะครับโดลาซอนลาโดโดเรมีเรซอนมีเหมือนที่เราผ่านมาเลยนะครับผม ทีนี้นะครับเวลาเราถึงวรรคที่10แล้วนะครับวรรคที่10ก็คือโดลาซอนลาโดโดเรมีเรซอนมีนะครับทีนี้มันจะไปเข้าซ้ำนะครับ เข้าซ้ำก็คือจะไปซ้ำที่ ลามีซอนมีเรโดลาโดเรมีก็คือกลับไปซ้ำที่วรรคที่3ครับ นะครับก็จะเล่นวนมานะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับพอมาถึงวรรคที่8นะครับ ถ้าเราจะเล่นซ้ำอีกนะครับเราก็เข้าวรรคที่9วรรคที่10แล้วก็กลับไปวรรคที่3วรรคที่4เหมือนเดิมนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราจะจบนะครับแล้วก็ข้ามมาถึงวรรคที่8ปุ๊บแล้วก็มาที่วรรคที่11นะครับก็จะเป็นซอนมีเลมีเลโดลาโดเลลาโดตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ลงจบในวรรคที่12นะครับก็จะเป็น ทีลาซอนลาทีลาทีลาซอน ลานะครับผมตัวนี้โน้ตก็จะเป็นทีลาซอนลาทีนะครับผมทีลาซอนลาทีครับ แล้วก็ตามด้วยลาทีลาซอน ลานะครับผม ครับก็ลองไปฟังตัวอย่างที่ผมเล่นกับท่องโน้ตได้นะครับผมจะเอาลิงก์เอาไว้ที่ใต้คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ